สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วจ้ากับแก้วใจพาแซบจ้า มื้อนี้แก้วสิพาสู่ผู้สู่คนมากินกินก๋วยเตี๋ยวอีกคือเก่าจ้าพี่น้องเมนูง่ายๆเมนูหาง่ายบ้านเฮานะจ้ะเนาะก๋วยเตี๋ยวน้ำตกอะก๋วยเตี๋ยวเนื้อน้ำตกมื้อนี้ น้ำลายแตกจ้ะเว้าไปน้ำลายก็แตกไปจ้ะพี่น้องแกปรุงมาเรียบร้อยแล้วเด้อจ้า ไอปรุงมาเรียบร้อยแล้วเหลือแต่สิซิมสิกินแล้วแล้วก็มีพริกเผาพร้อมจ้ะพี่น้องมื้อนี้ จ้ะก่อนเฮาสิไปกินจังไดก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้แก้วนำแน่เด้อจ้า มาอย่าเว้าหลายยายห่างนะจ้ะเนาะ ลุยกันเลยจ้าแซ่บคือเก่าจ้ะพี่น้อง จิ้มมันกันเนาะมันเป็นจังไดมื้อเนี่ย อืม แซ่บเลยจ้ะพี่น้อง ขาด ขาดบักพริก บ่ทันเผ็ดจ้ะใส่บักพริกจังหน่อย บังไว้ก่อนพัดลมสิปลิวใส่ตา ตาบอดก่อนได้กินก๋วยเตี๋ยวเด้อเนาะพี่น้องเนาะพัดลมปลิวพริกใส่ตา มื้อนี้แก้วกลับมาบ้านจ้ะพี่น้องมื้อนี้มาแม่บ้านมาเฮ็ดผ้าเช็คผ้าอยู่จ้ะมื้อนี้ มาอย่าเว้าหลายยายห่างกันกินกันเลยจ้าลุยกันเลยพี่น้องมาแซ่บๆนำแก้วจ้า ผักบ่หลายจ้ะพี่น้องมื้อนี้แก้วบ่ได้ไปตลาด แก้วเพิ่งกลับมาแก้วเลยบ่บ่ได้ไปไสจ้ะ มีกะปิพร้อม มีเกี๊ยวพร้อมจ้ะ เพิ่งกลับมาก็เลยบ่ทันได้อยากไปตลาดบ่ทันอยากไปร้านค้าพี่น้องก็เลยกินเออเอาตามมีตามเกิดเนาะพี่น้องเนาะ มาจ้ามาแซ่บนำแก้ว คำแรกแหกหมานสดน้ำกุกกุกคือเก่าจ้ะพี่น้อง นัว นัวคัก ฮ้อนๆแห่งสดน้ำฮ้อนๆแห่งเข้ากัน <coughs> เปื่อยดีดีพี่น้องเนี่ยเปื่อย กินน้ำแจ่มอะ พริกเผากินกับก๋วยเตี๋ยวนี่เป็นอีหยังที่แบบเข้ากันคักจ้ะจิ้มกะปิ อืมแซ่บ อืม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  กะปิเฮีย ออกไปไสบ่ได้ก็กินตามมีตามเกิดนี่เนาะพี่น้องเนาะ <coughs> พากันกินข้าวเที่ยงกันไปจ้า มาเด้อมากินนำแก้วเด้อ น้ำนัวคัก นัวแห้งจ้ะพี่น้อง <coughs> เทิงเผ็ดเทิงแซ่บเทิงแซ่บเทิงนัวคือเก่าจ้ะพี่น้อง ตามสไตล์แก้วใจพาแซ่บ มื้อนี้สั่งตรงมากินคักๆจ้ะพี่น้อง หิวจ้ะมื้อนี้บ่ต้องเว้าหลายนะจ๊ะเนาะ ฟ้าวกินฟ้าวแล้วฟ้าวอิ่ม <laughs> ฮ้อนฮ้อนจ้ะพี่น้อง ฮ้อนเอาคัก พริกเผาจิ้มมันกะปิหอมหอมพี่น้องหอมแซ่บ หอมพริกเผาหอมกะปิจ้ะ เข้ากันเข้ากัน พริกแดงก็มีจ้ะพี่น้อง หังสู้พริกเผาบ่ได้พริกเผาแซ่บกว่า มาเลยจ้ะเริ่มมาแซ่บๆนำกัน อืม เหี่ยฝนเหี่ยไฟคือเก่าจ้ะพี่น้อง หิวแห้งสวยเอาสวยเอาพี่น้อง หมดละ แซ่บๆนำกันจ้า เกี๊ยวทอดก็มีพี่น้องแต่ผมไม่ค่อยมักกิน โอ้ยดีดใส่ตาเจ้าของซะนะ แนวมักกิน ซดน้ำร้อนๆจิ้มบักพริก โอ้ยเข้ากันคัก กลับมา กลับมาจากขายของมัน แล้วบ่ทันกล้าออกบ้านพี่น้องเพิ่นให้กักตัวสิบสี่มื้อ <laughs> เฮ็ดผ้าเฮ็ดแพรแล้วก็สิออกไปอยู่นาพู้นล่ะพี่น้อง สิได้ไป หยอดข้าวไปไถไร่ตั่วบัดทีนี้ หมดแล้วจ้า อืมหิวแรง มาแล้วจ้ะพี่น้อง พริกเผาก็ พริกเผาเหลือสองสามหน่วย หมดแล้วก็อิ่มแล้วพร้อมจ้ะ มื้อนี้แก้วก็สิขอลาพี่ลาน้องไปเท่านี้แหละเด้อจ้าไว้พ้อกันใหม่พบกันใหม่ในคลิปหน้าวิดีโอหน้าจ้ามื้อนี้ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า บ๊ายบาย